สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิลพัฒน์บุญพัชรนันท์ ชื่อเล่นชื่อโอชิครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณชาลีติ นาคน้อย ชื่อเล่นชื่อบาลีค่ะ
วันนี้ผมจะมาอ่านข่าวเรื่องขยะ ขยะอันตรายกว่าที่คิด กระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ผลกระทบจากขยะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์ และสิ่งแวดล้อม เช่น เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลง และพาหะของโรค เป็นบ่อเกิดของโรค ทำให้เกิดความรำคาญ ทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และอันตรายต่อสุขภาพ ขยะอันตรายกว่าที่คิด กระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของมนุษย์ มีหลายประการดังนี้ หนึ่ง เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลง และพาหะของโรค เชื้อจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนอยู่ในขยะมูลฝอย จึงทำให้มีโอกาสขยายพันธุ์ได้มากยิ่งขึ้น จึงทำให้เกิดโรคได้ เช่น แมลงวัน แมลงสาบ หนู และพาหะของโรคนำมาสู่คนได้ สอง เป็นบ่อเกิดของโรค การเก็บรวบรวมขยะมูลฝอย และการกำจัดขยะมูลฝอยได้ไม่ดี หรือปล่อยปละละเลย จึงทำให้มีขยะมูลฝอยตกค้างไว้ในชุมชน จึงทำให้เกิดโรคได้ เช่น ตับอักเสบ เชื้อไทฟอยด์ เชื้อโรคเอดส์ สาม ทำให้เกิดความรำคาญ การเก็บรวบรวมขยะมูลฝอยได้ไม่หมด จึงทำให้เกิดกลิ่นเหม็นรบกวนไปทั่วชุมชน สี่ ทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ซากแบตเตอรี่ ซากถ่านไฟฉาย ที่ส่งผลกระทบต่อปริมาณโลหะหนักจำพวกปรอท ตะกั่ว แคดเมียม ห้า ทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์ ขยะมูลฝอย พวกของเสียอันตราย จึงทำให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ได้ เช่น โรคทางเดินอาหาร มีเชื้อแบคทีเรียที่มีแมลงวันเป็นพาหะ
ข้อแนะนำ การคัดแยกขยะแต่ละประเภท ตามหลัก สาม อาร์ หนึ่ง เอ ช่วยลดการเกิดโรคที่เกิดจากขยะ อาทิ โรคระบบทางเดินอาหาร โรคจากการติดเชื้อ โรคภูมิแพ้ โรคผิวหนัง โรคมะเร็ง หนึ่ง โรคระบบทางเดินอาหาร เกิดจากจุลินทรีย์ต่างๆ เช่น ไวรัส รา แบคทีเรีย สอง โรคจากการติดเชื้อ อันตรายจากขยะติดเชื้อโรค เช่น ถุงยางอนามัย ผ้าอนามัย กระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้ว หรือขยะที่เป็นวัตถุมีคม เช่น แก้วแตก สาม โรคภูมิแพ้ เกิดจากการสูดดมกลิ่นขยะ หรือฝุ่นละอองที่ฟุ้งกระจายจากเศษขยะ สี่ โรคผิวหนัง ขยะมีพิษบางชนิด เช่น ยาฆ่าแมลง มีสารอันตรายประกอบ หากสัมผัสโดยตรงจะทำให้ซึมซึมเข้าสู่ผิวหนังได้ ห้า โรคมะเร็ง หากสัมผัสสารเคมีอันตรายต่างๆ ระยะเวลานาน อาจทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งได้ เพื่อนๆเห็นผลกระทบที่เกิดจากขยะที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของสิ่งแวดล้อมกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้พวกเราได้นำวิธีป้องกันอันตรายมาฝากเพื่อนๆแล้วค่ะ อยากให้ทุกคนช่วยกันดูแลสุขภาพของตัวเองและคนรอบข้างกันนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ